เบิดเท่าได้ละงบ
หลักก็ยาว
<laughs> ไปเลยไปเลย
2 คูณ 15ก็ได้บ่ซื้อซอย
2 คูณ 10
โอเคบัตรมาเด้อ
เพิ่งบันได
อย่าตัวได้2 คูณ 15นะ
เพิ่งบันได
มีหลักฐานอยู่
2 คูณ 15 2 คูณ 15มาซื้อโลด
ข้ามาข่อยสิซื้อไอ้นอน2 คูณ 15เด้อ
โดย
ข่อยถ่ายคลิปไว้อยู่ได้เจ้าจะตัวข่อยได้
ฮะ เมื่อ
นี่นะ
รัก35แล้วก็กลับมา
3 คูณ 20
โอเค
เออโอเคโอเค
ได้เลย
ค่ะ
2 คูณ 20
สอนนักเขตบ่น้ำเมียว ไปสอนนักเขตบ่
ไปตอนนี้เขต
แตงโมพี่น้องเอ้าเริ่มเปิดบอกกันนอกบ้านนี้ว่า ทางไหนมันน้องกรุงมันนี่จะเคยไปบ่สาวมันน้องกรุง
ไปน้องกงไป
นี่เขาไปนี่ ใกล้เติบได้เขาไปนี่
เป็นทางแน่
บ้านปลาไหล ทางแหว มาแวะเบิ่งตลาดก่อนพี่น้องอะ เพิ่งมาฮอด มากับน้าสาวน้าเหมียว
สบายดีท่านผู้ชม ดูเบิ่งสภาพ หัวฟู หัวฟู
ของหมักพี่น้อง ที่พาพี่น้องไปย่างตลาดกับน้องเหมียว สบายดีเขื่อพี่น้อง หอยกับกี้ กับหอยอย่างนี้บูกัน หอยมา เออ มีแต่ของป่าเนาะของนอง
หมักน้ำนมกับบ่เอากินอ้าย
อะไร หมากละมุดก็มีเหรอ
โดย
อยู่ไทยเขาเอิ้นหมากยังไง
หมักจักแหละเขาเอิ้นหมักน้ำนม
หมากน้ำนม อ๋อ ฮะมาทางนี้เมาเลย เมาผักหวานบ่เนี่ยเมียว
ฮะเมาผักหวาน
เอ้อมาเมียว ยืมเงินนะ
<laughs> คิดดอก5,000
เอาของเฮานี่
60 70 80
อันสอง
อ๋อเพิ่นใจต่างหากของเพิ่น
อ๋อนั่นแหละจะเอาตัวนั้นเลย เออ เบิดเลยได้เจ้าไปนี่ เช็ดได้ป่ะนี่ เมื่อ เพื่อนอยู่ไสเขาจะไปหาเก็บสอยนี่
โยกูกิน กูกินเขียด
หวายได้บ่ซอย
อันนี้ก็จะบอกนะหัวผัก
ไข่หมูแดงมาเลย
โมเมนต์เนาะ
เห็นบ่
หมังกรเนาะ ขอก็แล้วหัวผักเสร็จแล้ว
โอ้ตลาดนี่ก็แล้วกันนครสวรรค์อ๋อ
เด็กได้แมงดานี่เฮามาเห็ดเกี่ยวเฮา ขากลับมาก่อนจิแวะเบิ่ง สิไปหลักสามนี่ ตลาดอยู่บ้านปลาไหลพี่น้องนี่ บ้านปลาไหลนี่ขึ้นกับเมืองหยัง
เมือง
ไซบุทอง ไซบุทองเนาะ
เมืองเดียวกับบ้านเฮา
ไปให้ไม่หลอกคุณก่อนครับ สวัสดีข้างพี่น้องสวัสดีเสือ นี่มีจักรจันทร์เลยนี่
โอ้ยได้ยินเสียงจักจั่น
ทางเท่าไรเปล่า
ท้าซา100โตต่อ30,000
ร้อยตัว30,000ให้ทั้งทางบอก
ถ่ายอันนี้สิติดเหลืองอยู่บ่นี่ฮะ
บ่ติ
บ่ติดบ่
อันนี้เป็นยังกระหลอกนะเพิ่นเนาะ
ว้ายต้อง
กระหอก
กระหอก
เออกระหอกกระหลอกอันนี้กันเนาะ ตัวใหญ่กว่าพี่น้อง
ตัวใหญ่
ตัวนี้ลอยตัวเมื่อกี้เนาะกระจันนะ
จักจั่น100โต30,000ป่ะคะ100โต30,000กีบ
ไข่ปิ้ง
ไข่ปิ้งสามหน่วยหา
มันเป็นไข่ไก่ไข่เป็ด
ไข่เป็ด
ไข่เป็ด3หน่วย5,000กีบ ซื้อแม่น้ำมะขามนะ
แขวบุดี
<laughs>
เนี่ยป๊อปคอร์นกินบ่
ป๊อปคอร์น
เอ้ย
เอ็มป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นพวกไทยนี่ ฮะ
6,000 5,000 กีบก็ได้ติเนาะ แม่นปะ <laughs> โอ้ยเอามายืมหน่อยดิ
พวกตัวนี้หวานมาตัวนี้ ต้นหวานอยู่ หวานคือกันเรา
<laughs>
ตอนนี้ก็ว่าแต่
ไหน
เชื่อนี่นี่เอากับปิดมาใหม่ๆนะยังเคี้ยวอยู่ เอาบ่กองชิพันหรอ
ว้าวคามนะ
อืมเอาคำคืองามแต่ซิมมึงดูฮะ
ว้าวมันจะแค่
ซิมมึงดูฮะ หวานบอ
เทียมได้ป่ะนี่
ได้ได้ได้
ได้ปะ โลเท่าไหร่เนี่ยมะขาม
45
หวานนะ
หวานบอ
ชิมบ่
ตากล้องชิมก่อน จิ้มดูกินก่อน <laughs> อืมหวาน
หากลับมาก่อนมันยังไปทางไหนอยู่ มันจะมีหม่องใส่ อันนี้จะไปกินซื้อได้เนี่ย
ตุ้มจะไป อืม
ซื้อไปกินแล้วก็ข้าวโพดอ่ะ ของหาพันละบาทมันซื้อให้นะในมัน
เดี๋ยวมาก่อน
อยากได้เดี๋ยวนี้นะอยากได้มันนี่ กล้วยหนีบเลยครับ
กล้วยยังก่อนเนี่ย
กล้วยหนีบ
กล้วยหนีบ
กล้วยกะทิเนี่ย
โอ้ยของก็มีขายนะท่านผู้ชมของ
บ่แม่นบ่ขายดอกแบบนี้โอ้ย เจ้าบ่ได้ขายดอก
<laughs> ขายหน่วยขายหน่วยขายหน่วยฟรี คนลุก
เนี่ย
อันนี้ทางขึ้นสวรรค์ด้วยท่านผู้ชม อันนี้ขึ้นสวรรค์
ใส่งบไปแล้ว
งบไว้เท่าได้ละงบ
หลักก็อยาก
<laughs> ไปเลยไปเลยไปไหนไปเลย
เอาไปเลยแล้วนะไปผ่ากินหลายมื้อได้หรือเปล่า
อืม เดี๋ยวเอาแซงหนึ่งได้หนึ่งแซงหนึ่งแบกกันไปไปแบกกัน
เป็นกินก็กินได้
ตัวได้ไงเนี่ย
แซงกินนี่นะ
อันแบกไปเมื่อกี้นี่นะ เจ้าของบักตาล
มันกินจัก10 โลตอนนี้ได้จะแบกกินนี่เนาะ
โดย แจ้งใช่ไหม
เอ้า
แซงเท่าไรก่อน
อันนี้ครับตัวนี้นะ
โดย
ตัวนี้30
30,000พี่น้องอ่ะ
30,000
คันผู้ใดก็
อันนี้งามๆมันมีลูกหนึ่งมันมีหมากหนึ่งมีสามลูก
ຢູ່ກຸງເທບນຳບໍ່ໄດ້ພີ່ນ້ອງນະ ຢູ່ກຸງເທບແພງແພງ.
ເອີ ຕົວນີ້ມັນກະອຶດແລ້ວບັກຕານ.
ອັນ 10,000.
ເອີ 10,000.
ເອົາພໍກິນຢູ່.
ກິນແລ້ວແຊບໆ ລອງດູໝາກຕານທຳມະຊາດເທົ່າໃດ. ຕົ້ນສູງໆ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ປຸ໋ຍ ບໍ່ໄດ້ໃສ່ຫຍັງ ພໍ່ໃຫຍ່ແມ່ໃຫຍ່ປູກມາໃຫ້ກິນ.
ດຽວໄປເປັນລູກເຂີຍເຈົ້າກ່ອນ ໄປກິນຟຣີ.
ບ້ານໃດເນາະ ບ້ານໃດ?
ບ້ານນາເຕີຍ.
ມີລູກຊາຍບໍ່?
ມີລູກຊາຍ.
<laughs> ເຫັນໄອ້ໄກ່ຊິໄປເປັນເຂີຍເທົ່ານັ້ນ ກໍເລີຍຖາມລູກຊາຍບໍ່?
ລູກຊາຍລາວບໍ່ມີ.
ໂອ້
ສະແດງວ່າເຮົາ
ໄດ້ເປັນໂອກາດ ໄດ້ໂອກາດ.
ໂຊກດີກວ່າເຈົ້າ.
<laughs> ເລີຍອົດເປັນລູກໃພ້ແຖວນັ້ນເລີຍ.
ຮຽນຂຶ້ນກົກຕານຊະກ່ອນ ເປັນລູກເຂີຍ.
ເອົ້າ
ກົກຕານມັນຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ເດ້.
ອັນເຮັດຫຍັງກ່ອນນີ້ນະ?
ເອົາເປັນລູກເຂີຍໄດ້.
ເຮັດຫຍັງອັນນີ້ນະ ຄືເປັນອັນນີ້?
ເຫັດຂີ້ໝານເດ້ຄ່ະ.
ເອົາໄປເຮັດຫຍັງນະ?
ແມງດາບໍ່?
ເຫັດປອມຈ້າ.
ອໍ
ໄປຕົ້ມໄປອັນນ່າ ກິນດີຕັງສອງຕັງໂຊ.
ດີຕັງຊົງ.
ຈະມັກຊື້
ລົງຕະຫຼາດນີ້ ລົງເລາະຕະຫຼາດນີ້ມັນ.
ກິນບໍ່ສາວ? ໝາກລະມຸດນີ້
ກິນ.
ເອົາໃນກ່ອງນີ້.
ເອົາເດີນີ້ ເອົາໜ່ວຍງາມໆ.
ເອົາໜ່ວຍງາມ.
ໂອ້ຍ ຕົ້ນນີ້ໄດ້ສີ່ໜ່ວຍ. ຕົ້ນນີ້ໄດ້
ກິນໄດ້ຢູ່ນີ້.
ອັນນີ້ຂີ້ເຫຼັກ ອັນນີ້
ບໍ່ ໝາກລະມຸດບໍ່?
ອໍ ອັນນີ້ຂີ້ເຫຼັກ.
ເອົາບອກຕໍ່ໄດ້.
ເອົາຕົ້ນນີ້ທັງສີ່ໜ່ວຍນະ.
ນີ້
ແມ່ນ ເອົາຕົວສີ່
ອໍ ມັນຈັ່ງຄູ່ກັນເນາະ.
ມັນຈະຄູ່ກັນ ຄົນລະສອງ.
ເທົ່າໃດ?
5,000 ກີບ. ຂາມາຈະຊິແວ່ຊື້ເມືອໃຫ້ແມ່ຕໍ່.
ດຽວເຮົາໄປນັ່ງກິນຂ້າງທາງເນາະ.
ແມ່ນ. ຍັງບໍ່ມີບ່ອນໃສ່ ຍັງຈະໄປອັນທາງໜ້າຢູ່ <laughs> ກັບມາໃໝ່. ຫອຍຫຳ ເອົາເມືອຜັດກິນຫຳ.
ຫອຍບໍ່ຈ້າ ຫອຍ ຫອຍເດີຈ້າ.
ຫວາຍຈ້າ ຫວາຍ
ຈ້າ ຫວາຍ
ຫວາຍ. ມັດລະເທົ່າໃດ?
ຢູ່ຕະຫຼາດຂ້າງທາງເນາະ ຢູ່ບ້ານປ່າໄລ່ພີ່ນ້ອງ.
ມັດລະ 20,000 ສາມມັດ 50,000 ກີບ.
ມັດລະ 20,000 ພີ່ນ້ອງ. ສາມມັດ 50,000.
ຫວາຍໃຫຍ່.
ບໍ່ຮອດ 200 ບາດພີ່ນ້ອງ.
ອັນນີ້ກໍຜັກຫວານຄືກັນ ຜັກຂະແຍງກໍມີ.
ສັດກໍມີທຸກປະເພດເລີຍພີ່ນ້ອງ ສັດນີ້ ຜູ້ໃດຢາກໄດ້ແບບໃດ ມີມ້າ
ຖ່າຍສັດຈັ່ງໃດບໍ່ໃຫ້ຕິດເຫຼືອງ.
ມີເສືອ ອີຫຍັງນີ້ ແພະ
ແພະ.
ອັນນີ້ໄກ່
ອັນນີ້ໄລອອນ.
ໄລອອນ
ນີ້ເດ້ ນີ້ໄລອອນ.
ບໍ່
ແມ່ນ
ຕ້ອງບໍ່ຈັກ ຊ້າງ ຊ້າງ ຊ້າງສີຊົມພູ ໂອ້ຍ.
ຢູ່ພຸ້ນກໍຊິມີຮ້ານກ໋ວຍຕຽວນຳ ຜູ້ໃດມາຕະຫຼາດປາໄຫຼກັນມານັ່ງກິນກ໋ວຍຕຽວກໍໄດ້ ນັ່ງກິນເຝີ. ໂອ້ຍ ອ່ະ ເວີຍ ກະປ້ອມຂາຍແນວໃດ?
20,000 ບໍ່
20,000.
ຄູ່ໜຶ່ງນີ້ ໃຫ້ທັງຄູ່ບໍ່? ໃຫ້ທັງຄູ່ບໍ່?
ໃຫ້ແຕ່ກະປອມມາແລ້ວ.
ເອົາ ກໍແລ້ວໃຫ້ທັງຄູ່.
ເປ້ມັນຈະໄດ້ມາໃສ່ອີກນະ.
ບັດຂ້າມາກ່ອນແມ່ ຂ້າມາກ່ອນ.
ລາວຊິບໍ່ຂາຍເບິດບໍ່?
ໃຫ້ຢ່າງກະປ້ອມເຮົາຕາຍກ່ອນ.
ບໍ່ຕາຍ.
ບໍ່ຕາຍແມ່ນບໍ່?
ບໍ່ຕາຍ.
ດຽວເຮົາໄປເບິ່ງທາງໜ້າກ່ອນ ເຜື່ອມັນມີ.
ເຮົາຊິໄປຫຼັກ 3 ຢູ່.
ຍັງຊິໄປຫຼັກ 3 ຢູ່. ໄຂ່ມົດແດງເຮົາເນົ່າກ່ອນມາ ສົງໄສໄດ້ຊື້ໃໝ່ຢູ່ໄຂ່ມົດແດງ. <laughs> ມັນຄືແຈ້ງແທ້ວ່າກ້ອງນີ້ວະ.
ແຈ້ງບໍ່?
ໂຄດແຈ້ງເລີຍ.
ຫອຍຂາຍໄງຫອຍ? ຂາຍທັງຄູ່ບໍ່? ເອົາ
ຂາຍແຕ່ຫອຍ.
ເອົາຄູ່ເອົາ ຂາຍແຕ່ຫອຍແລ້ວອະ.
ຄູ່ລະ 10,000 ແຕ່ລາວຂາຍແຕ່ຫອຍ.
ຂາຍແຕ່ຫອຍ.
ອັນນີ້ເດ້ສາວ ຫອຍຫຍັງນະ?
ຫອຍເລັບມ້າ ຄູ່ລະ 10
10
ເອົາໄປຜັດ ເອົາໄປຜັດ.
2 ຄູ່ 15 ກໍໄດ້ ບໍ່ຊື້ຊອຍນຳ.
ໂອເຄ ບັດມາເດີ.
ເພິ່ງບັນໄດ
ຢ່າຕົວະໄດ້ 2 ຄູ່ 15 ນະ.
ເພິ່ງບັນໄດ.
ມີຫຼັກຖານຢູ່.
2 ຄູ່ 15 2 ຄູ່ 15 ມາຊື້ໂລດ.
ພາມາ ຂ້ອຍຊິຊື້ແນ່ນອນ 2 ຄູ່ 15 ເດີ.
ໂດຍ.
ຂ້ອຍຖ່າຍຄລິບໄວ້ຢູ່ໃດ ເຈົ້າຈະຕົວະຂ້ອຍໄດ້.
ຮະ? ເມືອຫຼັກ 35 ແລ້ວກັບມາ.
ສາມຄູ່ 20.
ໂອເຄ.
ໂອເຄ ໂອເຄ.
ໄດ້ເລີຍ.
ຂາຍ
ສອງຄູ່ 20.
ບໍ່ແມ່ນ ສາມຄູ່ 20.
ສາມຄູ່ 20.
ຄູ່ລະ
ສາມຄູ່ 20 ເດີທ່ານຜູ້ຊົມ ເປັນພະຍານຫຼັກຖານໃຫ້.
ມາເອົາເດີ ໃຜຢາກໄດ້.
ໃຈດີເລີຍພີ່ນ້ອງ.
ແຊ່ລຽບຮ້ອຍ ມື້ລະຜັດໄດ້ໂລດ.
ແມ່ຄ້າກັບປາກແດງເລີຍລະຂາຍ. <laughs> ອັນນີ້ຄືແບບຈຸດລຽກລູກຄ້າເນາະ.
ຈ່າຍຄ່ານີ້ແມ່ນບໍ່? 15,000 ເດີ. ແບງຮ້ອຍ ແບງຮ້ອຍ.
ອັນນີ້ຫອຍຈູບ ຫຳຫອຍຂົມ.
33 ໄດ້ ເອົາໄປ.
ສັດສະຫງວນ.
ກະປູນີ້ 10 ບໍ່?
ໃສ່ເກືອ
ຫາຍສັກຄູ່ບໍ່? ໂອ້ຍ ເອົາປາໄປແລ້ວ ປາໄປແລ້ວ.
ເອົາປາ
ເບິ່ງປັ້ນງູແລ້ວ ເຮົາຕ້ອງຕື່ນ.
ເກັບເຂົ້າໃໝ່ ປາເມື່ອກີ້ນີ້ກະໂດດອອກ ເກັບເຂົ້າໃໝ່.
ຮູ້ສຶກເຮົາມາກອກກ່ອນແມ່ຄ້າຫຼາຍເດ້.
ຢູ່ເມືອງເກົ່ານີ້ຫວາ?
ບໍ່ໄດ້ກອກກວນພີ່ນ້ອງ ດຽວເຮົາມາ ເຮົາກໍຊິມາຊື້ນຳລາວຢູ່. ດຽວມາເດີ.
ເອົາໃສ່ລົດນຳ.
ເຮົາໄປນັ່ງກິນໃສນີ້?
ນັ່ງກິນຢູ່ຫົນທາງ ໝ່ອງໃດມີຮົ່ມເຮົານັ່ງກິນເລີຍ.
ยามใดเจ้าสิได้คือขี่รถใหญ่คือเขานี่ คือยากมากแบบนี้
วายอยู่ <laughs> เบิ่งแหน่ พากันซื้อ ไข่มดแดงก็ซื้อก่อนซื้อหรือยังสิไปไกลๆอยู่เด้อที่จริงควรไปไกลก่อนจะมาใกล้นะ <laughs> จงยันบ่ได้กินไข่มดแดงนะ
ไข่มดแดงออกนะอย่ามันเน่า
เออไข่มดแดงออก หรือว่าฝากไว้ก่อนปะวะ ฝากไว้ก็ลืมแล้วเนี่ย
มันห่อนแน่นคันเฮาใส่ไข่มดแดงนะมันห่อนไง
เออเฮาซื้อเอาก็ได้
มันเปรี้ยว ไข่มดแดงบ่แม่นไข่ไก่
ไข่มดแดง
ลมเอ้ยยังในมือจังนะ
นั่นถือยังไว้ล่ะ
อ๋อขาม
ถือมะขามไว้
เอาใส่ดิ ขามหวานของยายพี่น้อง
อืมอันนี้ของยาย
ยายกินของทั่วไปคือคนเฮาบ่ได้
เออ
กินแต่ของกับผลไม้ ไปบ่ อันนี้วันเย็นครับ ลองเบิ่ง คนละซิม
วานเย็น
หาดาวมีโลหาดาว มาผักกินพี่น้อง
นุ่มโซนหาดาว
มาผักกิน
ผักกินเขามาไปกินเขา
หาหลอดจีบไหมค่ะพี่น้องหากบ่ได้ยังบ่เห็นเลย
ย่าง ย่างหมักแล้วหมดติด <laughs> ย่างมาแล้วหมดติดปาก
โอ้ยสม
อืม
สม
อืมเปรี้ยวๆอ่ะ
นมสมครับ
อืม
เป็นไงกาแฟมั้ง
โม่ด้วยให้บักโม่
ต้มสมคือกันเอาแต่รสกาแฟ
เอาไว้เลยบักโม่
โอเคพี่น้องทำคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้อง พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชมมาตลอด บ๊ายบาย